เรามาเก็บตก น้ำแห้งนะฮะ จับปลาไปแล้วแต่มันลงเรือ นี่ฮะไปลึกกือ เนี่ยกัดปุ๊บยกลอยเลย เข้าเต็มเงี้ยงครับ เนี่ยผลงานพี่เลือกคือสีดำกับหมาย เป็นคลองนะครับนี่น้ำมันแห้งแล้วก็จับปลาแล้วแหละ ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหลงๆฮะนี่ก็ หิวครับช่วงที่เขาทอดแหก็แอบ พอเขาเลิกทอดก็ 2-3 วันก็ขึ้นนะครับหิวนี่ ไก่ชั่นเอาน้ำ ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็นี่คัน S Mountain Bass เหนียวถูกทน นี่ฝากไว้ด้วยครับพี่ลึกคือเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับสุดยอดมากครับ